สวัสดีครับวันนี้ผมเสียภาพพี่น้องครับมารับชมบรรยากาศ ขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์ M6 ครับผม ขอเสียงจักหน่อยนี่ นิดนึง ครับตอนนี้ผมก็อยู่ขามทะเลสอครับพี่น้องครับผมก็ว่าจะเดินทางกลับไปทำงานแล้วครับพี่น้องครับ ผมจะพาพี่น้องครับมารับชมบรรยากาศงามๆครับทึ่งถนนมอเตอร์เวย์ M6 ครับ นครราชสีมาสระบุรีครับแต่ว่าเพิ่นใจลงหมองนี้นะครับหมอง ไม่แน่ใจว่าสีคิ้วหรือว่าเป็นปากช่องครับพี่น้องครับเบิ้ลเรื่องกันครับพี่น้องครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ หมองนี้เกิดเป็นทางสวนทางนะพี่น้องพี่น้องเนาะครับมาสมัครแซงได้ครับเพราะว่าจะมีรถที่เพิ่นลงมาจากมอเตอร์เวย์ครับ ขากลับบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยครับสวนทางเข้ามาครับ ตอนนี้ผมก็จะขาขึ้นไปแล้วพี่น้องขึ้นไปทำงานที่ นวนครครับปทุมธานีครับพี่น้องครับหรือว่าแถวรังสิตเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเป็นบรรยากาศงามๆครับถนนงามๆสวยๆครับให้พี่น้องได้รับชมครับบรรยากาศดีๆครับ ถนนมอเตอร์เวย์ M6 โคราชสระบุรีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ถนนตรงนี้แหละครับ M6 ครับกำลังจะขึ้นทางด่วนแล้วพี่น้องครับเบิ้งไปเรื่อยๆกันครับ แต่ว่าที่ตั้งตำแหน่งนะครับ ก็จะเป็น ขามทะเลสอครับตอนนี้ครับ ตอนนี้เพิ่นบังคับให้เฮายูเทิร์นกลับไปครับ เบิ่งครับว่าจะเป็นยังไงครับ ขึ้นทางด่วนเลยครับพี่น้องครับ กรุงเทพสระบุรีจะออกขวาครับพี่น้องครับเห็นป้ายว่าพี่น้องครับ จะออกขวาครับถ้าเป็นนครราชสีมาจะ ออกซ้ายพี่น้องครับ ไปพี่น้องไปนำกันห้อง ปุ๊บ ผมขอเกียร์ครับพี่น้องครับก็เลยมือหนึ่งก็เลยถือไว้ครับ จะเลยไม่ต้องขอเกียร์บ่อยครับพอรถมันแห้งๆพี่น้องครับ นี่ครับเป็นยูเทิร์นกลับ ขึ้นมอเตอร์เวย์ครับพี่น้องครับ ถนนงามๆบรรยากาศดีๆสวยๆครับพี่น้องครับ งามหลาย ผมจะใช้ เร่ง speed นะพี่น้องเนาะก็ประมาณ 80-100 กิโลเมตรครับต่อชั่วโมงครับผมจะให้พี่น้องรับรู้ว่าผมวิ่งแค่ประมาณบ่เกิน100ครับจะใช้เวลาจักนาทีครับไปถึงทางลงเขาสระบุรีเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมขึ้นมาทางหลักแล้วพี่น้องครับ นี่ครับเป็นทางหลักแล้วครับพี่น้องครับเป็นกิโลเมตรที่155ครับผม ผมก็จะไปด้วยความเร็ว ประมาณ100พี่น้องครับ เรื่อยๆครับพี่น้องครับ พี่น้องก็ขับรถโดยปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้องก็มาทางนี้ครับขับรถให้ปลอดภัยครับระมัดระวังครับ รถมันหลายครับพี่น้องครับ รถเพิ่นก็จะใช้ความเร็วสูงครับพี่น้องครับ120ถึง140พุ่นล่ะครับพี่น้องครับแต่ว่าผมก็จะชิดซ้ายจักหน่อยพี่น้องครับ ให้ไปแบบเรื่อยๆให้พี่น้องชมบรรยากาศนำทางหลายๆครับ ดีๆครับ ผมก็จะบ่ อาจจะบ่แซงคันนี้นะครับเพราะว่าความเร็วก็ประมาณ100ครับ ประมาณนี้ครับบ่แซงหรอกครับ ก็จะตามรถ ตู้คันนี้แหละครับพี่น้องครับรถขนส่งคันนี้ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ ประมาณบ่ายโมงครับบ่ายโมง กว่าจักหน่อยพี่น้องครับ ผมจะใช้เวลาจักนาทีครับ ภาพอาจจะชัดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับขอโทษอะไรครับภาพอาจจะชัดจักหน่อยครับเพราะว่าทางเพิ่นก็ มีหม่องเรียบกับหม่องบ่เรียบเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับเพิ่นครับบรรยากาศอุ้ยพี่น้องงามหลายครับ มาเบิ่งลำตะคองนำกันครับว่าน้ำสิแห้งบ่ ดูนำกันครับพี่น้องครับ ว่าลำตะคองเฮาหน้าแล้งๆครับน้ำสิแห้งบ่ ตอนนี้จักโมงแล้วนี่ตอนนี้ครับเบิ่งนี่นาฬิกาเนี่ยจักโมงแล้วน่าจะตัว
บ่ายโมง 40
บ่ายโมง 40แสดงว่าตรงอยู่ กับ วิทยุ EP3 เฮา บ่ายโมง 40ครับตอนนี้ครับผมจะให้พี่น้องว่าผมใช้เวลาจักนาทีครับโดยวิ่งประมาณ100ครับ100ครับ จะใช้เวลาจักนาทีครับไปถึงทางลง อยู่ที่ปากช่องหรือว่าอยู่สีคิ้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะถึงทางลงเดี๋ยวผมจะบอกพี่น้องอีกทีนึงครับว่า เพื่อเดินลงหม่องไหนนะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมก็จะให้พี่น้องได้รุ่นครับว่า ยังล่ะ <laughs> เพื่อนลำตะคองครับพี่น้องครับ <laughs> ความจำสั้น <laughs> พี่น้องครับรับชมเยอะกว่ากด คอมเมนต์มาคุยนำได้เลยครับเด้อพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นให้เปิดใส่ฟรีครับพี่น้องครับที่พี่น้องรับชมครับพี่น้องครับเป็นกมาก็ว่าเพิ่นให้เปิดทดลองใส่ฟรีก่อนครับ เพิ่นจะเปิดทดลองใส่ฟรีในช่วงเทศกาลครับปีใหม่สงกรานต์หรือว่าวันสำคัญหลายๆมื้อครับติดต่อเนื่องกันครับแต่ว่ามื้อนี้เป็นโอกาสดีๆครับพี่น้องครับเพิ่นให้เปิดโอกาสให้ใส่ฟรีอยู่ครับตอนนี้ครับ ให้ใส่ฟรีทดลองใส่ครับ นอกเหนือจากวันเทศกาลครับ เห็นไหมครับรถเพิ่นจะแล่นเร็วครับทางฝั่งขวาครับ120ครับตอนนี้ผมก็ใส่ความเร็วประมาณจัก90ถึง100ครับตอนนี้ครับ ก็ถือว่าบ่เร็วมากนักแล้วก็บ่ช้ามากหลายครับ ครับนี่ครับบรรยากาศครับถนนทางครับ ประเทศดีหลายครับพี่น้องครับ นี่ไทยนะนี่ปวดแขนว่ะ จับไปซื้อสนิทก็ได้เนี่ย เอา จับไปซื้อก็ได้ ปวดแขนใช้เวลามันเก็บครึ่งชั่วโมงก่อนนะสิฮอดครับ รู้สึกว่ารถด้านหน้าเฮาครับพี่น้องครับจะวิ่งช้าจักหน่อยครับประมาณ80ครับผมก็จะ ใส่ความเร็วเร่งขึ้นจักหน่อยครับเพื่อที่จะแซงให้พ้นเนาะครับเนาะถ้างั้นเฮาก็ ช้าเกินไปครับเพราะว่า แฟนเพิ่นก็จะไปทำงานครับ เขางานก็5:30พี่น้องครับผมต้องใช้เวลาจักหน่อยครับบ่เกินบ่ต่ำกว่า100ครับพี่น้องครับ ผมก็จะชิดซ้ายไปครับ อันนี้เอาซื้อให้แน่ ซื้อให้แน่ไหม
โอ้ย
บ่แชนว่ะ
มันใส่เขาซื้อที่ว่าเขามาปวดนะ
ตายตาย จังซี่ใครแน่ สั้นจังเลยพี่น้องเด้อ ครับมือซ้ายก็ได้สลับมือ จากโอ้ยครับพี่น้องครับ
นั่นเกิดอุบัติเหตุโอ้ยนะ
ไปเรื่อยๆแล่นซ้ายเนาะ80 110เนาะ เกิดมาใส่ยัง ครับองค์พระรูปครับงามหลายครับองค์นี้ครับ บ่รู้ว่าเป็นพระชื่อพระเพิ่นชื่อว่าหยังครับตรงนี้ครับ พุทธรูปใหญ่ครับนี่ครับ พระพุทธรูปใหญ่สีขาวพี่น้อง สวยหลายครับเบิ่งภูเขาด้านบนครับพี่น้องครับ สวยหลายครับพี่น้อง ทางพี่ก็จะเป็น พวกเฮ็ดหนทางพี่น้องครับ ทำหนทางถนนครับ มีภาคของเพิ่นครับ บ่ายโมง 40นะพี่น้องเนาะที่เฮาเดินทางขึ้นมาครับ จากขามทะเลสอครับมองทางโล่งครับทางเบี่ยงให้เฮากำหนด ขึ้นมาครับเป็นทางที่ว่าบังคับขึ้นมาครับ ว่าเฮาจะลงที่สีคิ้วหรือว่าปากช่องใส่เวลาจักนาทีพี่น้องครับลุ้นนำกันครับพี่น้องครับแล้วก็จะบรรลุอยู่ที่ลำตะคองครับว่า น้ำสิหลายบ่ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศงามๆครับ เป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์ M6 โคราชสระบุรีครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีล่าพี่น้องครับ ตามทางเพื่อก็จะมีเสาไฟครับ แสงสว่างครับ ตรงที่ว่าจะขึ้นทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้ก็จะเป็นทาง เลียบทางด่วนนะพี่น้องครับเพื่อที่จะอ้อมไปขึ้นทางด่วนครับ อีก25กิโลเมตรถึงถนนมิตรภาพครับอีกไกลอยู่พี่น้องครับ ผมก็จะแซงรถตู้ก่อนพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นวิ่งประมาณ80ครับ รถตู้คันนี้ครับ วิ่งประมาณ80ขอโทษหลายๆด้วยครับเด้อพี่น้องครับภาพอาจจะมีซัดจังน้อยครับพี่น้องครับ ผมก็จะเข้าซ้ายครับ ว่าวิ่งลอยครับขั้นรถตู้แต่วิ่งประมาณ80พี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่น้องที่เป็นห่วงครับที่ว่าขับรถให้ปลอดภัยนะครับเนาะผมก็ระมัดระวังเต็มที่พี่น้องครับเพื่อที่จะ นำภาพงามๆครับ ขึ้นมอเตอร์เวย์เป็นประสบการณ์ครับครั้งแรกครับที่ขึ้นมอเตอร์เวย์ครับให้พี่น้องได้รับชมครับเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องได้เบิ่งงามๆครับขึ้นมอเตอร์เวย์ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันห้าพี่น้องได้ครับมาทั้งที่ครับ ก็จะได้รู้เส้นทางนะครับในเวลา วันหยุดหลายๆวันต่อหยุดต่อเนื่องพี่น้องช่วงปีใหม่สงกรานต์ครับ พี่น้องอยู่แถวขอนแก่นหรือว่าแถวสารคามร้อยเอ็ดยโสครับ ทางขาเข้าไปทางตรงโคราชนะครับเนาะมันอาจจะรถติดหลายครับพี่น้องอาจจะเลี่ยงมาทางพี่นะครับไปทางชัยภูมิเลยครับพี่น้องครับเลี่ยงเขาชัยภูมิเข้า บ้านแทน อำเภอบ้านแทนครับเข้าไป ภูเขียวครับแล้วก็เข้าไปอำเภอชุมแพออกขอนแก่นออกขอนแก่นแล้วพี่น้องจะออกอุดรก็ได้ครับออกกาฬสินธุ์ออกขอนแก่นเป็นทางลัดครับพี่น้องครับตอนนี้ผมขึ้นทางด่วนแล้วพี่น้องครับขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วครับพี่น้องครับเห็นไหมครับบรรยากาศครับเป็นมอเตอร์เวย์ครับโอ้ยพี่น้อง ภูเขาครับเบิ่งกังหันลมยักษ์พี่น้องครับหลายงามสวยงามมากครับพี่น้องครับ สวยหลายครับพี่น้องครับ มาดูน้ำกันครับพี่น้องครับว่าผมจะใส่เวลาจักนาทีครับที่ผมขับรถใส่ความเร็วประมาณ100 กิโลเมตรครับพี่น้องครับต่อชั่วโมง ผมจะไปถึงทางลง เขาสระบุรีครับ ใส่เวลาจักนาทีครับและพี่น้องก็จะได้เห็นครับเขื่อนลำตะคองว่าน้ำหลายบ่ครับ น้ำหลายบ่ครับ พี่น้องครับเมนเขามาถามครับว่าทางด่วนมอเตอร์เวย์นี่มีห้องน้ำบ่ครับ มันจะมีทางเบี่ยงออกแยกซ้ายครับแยกซ้ายเป็นทางเบี่ยงเขาเป็นที่จุดรถพักรถชั่วคราวครับก็จะมีห้องน้ำแต่กับพักรถชั่วคราวครับแต่ว่าบ่แน่ใจว่ามีเซเว่นแล้วเดี๋ยวผมจะถึงเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงครับ เดี๋ยวผมเร่งความเร็วก่อนครับ แซงรถ คันนี้ก่อนครับ เพื่อใส่ความเร็ว80 กิโลเมตรครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมก็จะเข้าอุโมงค์เลยพี่น้องครับผมเห็นว่าครับอุโมงค์ครับสวยหลายครับอุโมงค์ครับ อุโมงค์ สร้างกันมาครับเป็นอุโมงค์ งามหลายพี่น้องครับตรงนี้ครับ งามงามพี่น้องครับ อยากพี่น้องมาเห็นเด้พี่น้องครับมานำกันกับบ่าวกำธรครับก็จะได้นั่ง คุยกันแล้วก็ เบิ่งหนทางงามๆวิวทิวทัศน์สวยๆครับ เบิ่งครับ อุโมงค์นี้ก็ระยะทางผมคิดว่าประมาณ500เมตรได้ครับ ยาวอยู่ครับประมาณ500เมตรครับ อุโมงค์ตรงนี้ครับนี่ครับบรรยากาศ ด้านข้างครับพี่น้องครับ กังหันลมครับภูเขาสูงทางมอเตอร์เวย์จะสูงมากเลยครับพี่น้องครับสิสูงกว่าทางปกติอยู่ทางใต้ครับพี่น้องครับปกติเฮาเวลาเฮากลับบ้านนะครับเนาะเฮ็ดงานต่างจังหวัดแถวกรุงเทพนะครับเนาะระยองชลบุรีครับเฮาจะวิ่งรถไปทางใต้ครับมันจะยกสูงขึ้นมาเลยครับพี่น้องครับสามารถเห็นบรรยากาศสูงๆครับเบิ่งครับนะครับเขื่อนลำตะคองพี่น้องครับถึงแล้วครับ โอ้ยน้ำเขื่อนลำตะคองขึ้นหน่อยแท้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งครับแห้งขอดเลยครับแต่ก่อนนี่มันจะอยู่ระดับหมองขาวๆแดงๆพุ่นล่ะครับพี่น้องครับสูงๆจักหน่อยครับหมองป่าที่เขียวครับพี่น้องครับขึ้นสูงครับตอนนี้โอ้บกหลายเลยครับพี่น้องครับคือลำตะคองครับพี่น้องครับ บกหลายมาเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องครับเบิ่งแน่ คือลำตะคองครับบกหลายครับทั้งพี่ก็เป็นภูเขาสวยงามครับพี่น้องครับ รู้นำกันครับพี่น้องครับว่าเพิ่งจะใช้เวลานานปานใดครับเพิ่นกำหนดให้ใช้ ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับตรงนี้ครับผมก็วิ่งประมาณนี้แหละครับ80 ถึง 100ครับพี่น้องครับ ห้องน้ำบ่ทันได้เห็นอยู่พี่น้องครับผมบ่แน่ใจครับเบิ่งว่าจะมีห้องน้ำบ่ตามสายทางห้าปวดท้องปวดเหี่ยวนะพี่น้องเนาะเวลาเดินทางไกลรถติดนะพี่น้องเนาะขึ้นมอเตอร์เวย์หารถติดสิมีห้องน้ำบ่ลุ้นนำกันครับพี่น้องครับว่าห้องน้ำสิมีบ่ ห้องน้ำ ป้ายเพิ่นก็บอกว่าห้ามหยุดรถครับถ้าฝืนปรับ 2,000 บาทครับ ก็คือเพิ่นบ่ให้หยุดรถตามริมทางครับมาถ่ายภาพงามๆบน ลำตะคองครับเพิ่นบ่ให้จอดรถชั่วคราวครับบ่ให้หยุดรถเลยครับให้วิ่งไปตลอดครับถ้าหยุดก็คืออาจจะโดนปรับเลยพี่น้องครับแต่มีรถกรมทางหลวงตำรวจทางหลวงเนาะเพิ่นก็จะจับ เป็นสัญญาดาวเทียมแหละครับพี่น้องครับ เช็ครถคันนี้มีหยุดรถครับ ก็จะโดนปรับพี่น้องครับ 2,000 บาทครับ ผมจะวิ่งไปเรื่อยๆครับเบิ่งครับ บรรยากาศนำทางครับโอ้ยงามหลายนะพี่น้องเนาะ แต่เสียดายครับพี่น้องครับตรงทางด่วนมันจะมี เกินที่กั้น barrier ครับ barrier กั้นความสูงไว้ครับ เราก็เลย ได้เห็นทางหนทางเลยพี่น้องครับกับความสูงจักหน่อยครับภูเขาสูงจักหน่อยครับ กั้นป้องกันบ่ให้รถมัน ตัดเลนกันครับพี่น้องครับไว้สวนเลนขึ้นมาเลนตรงข้ามครับเพิ่นกั้นไว้เป็นแข็งแรงมาเลยครับพี่น้องครับ เบิ่งครับเราจะเห็นภาพมุมไกลๆครับพี่น้องเห็นไหมครับเขื่อนลำตะคองครับ แห้งขอดเลยครับพี่น้องอู้พี่น้องครับ เขื่อนลำตะคองแห้งหลายพี่น้องครับ แห้งมากเลยครับ วันนี้ครับ ห้ามหยุดรถบนทางต่างระดับฝ่าฝืนปรับ 2,000 บาท นะ ไปเรื่อยพี่น้องครับไปเรื่อยครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ทางสวยมากครับถนนเรียบดีครับบ่สะดุดเลยครับพี่น้องครับบ่มีคลื่นครับ เรียบดีพี่น้องจะเดินทางมาทางนี้ก็ได้ด้วยครับเด้อพี่น้องเลยครับขึ้นมอเตอร์เวย์ครับ มันก็จะมีทางขึ้นหลายทางอยู่แหละครับผมมาจากชัยภูมินะครับก็จะมาขึ้นที่ขามทะเลสอครับถ้าพี่น้องมาจาก ทางยโสร้อยเอ็ดสารคามครับพี่น้องก็จะ ขึ้นอยู่ทางโคราชอะไรพี่น้องครับมันก็มีบังคับขึ้นแบบนี้ป้ายบอกครับบังคับขึ้นอยู่แล้วครับพี่น้องครับ ครับ ตรงนี้สวยๆพี่น้องครับสวยหลายครับตรงนี้ครับ สวยมากเลยครับตรงนี้ครับ ภูเขาตรงนี้สวยหลายครับพี่น้องมันเป็นทางลงซาดจังน้อยพี่น้องครับ สวยงามมากเลยครับเบิ่งเอาเบิ่งระยะไกลๆพี่น้องครับเบิ่งครับระยะไกลทางสวยหลายพี่น้องครับ ทางนี้ครับ ผมเห็นแต่ทางต่างชาตินะครับเนาะประเทศลาวครับเพิ่นมาเฮ็ดรีวิวมอเตอร์เวย์ของเฮาครับคนก็เบิ่งเป็นแสนเป็นล้านพี่น้องครับผมบ่แน่ใจว่าของผมรีวิวจังซี่สิมีคนเบิ่งฮอดหมื่นคนบ่น้อนี่เนาะพี่น้องกดแชร์กดหลายๆนะครับเด้อให้ ถึงหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านคือเพิ่นนะครับ ขึ้นมอเตอร์เวย์ บ้านเฮาครับพี่น้องครับ ประเทศอื่นเขามารีวิวเขาได้ยอดวิวหลายล้านครับพี่น้องครับเบิ่งผมมารีวิวสิได้บ่ครับพี่น้อง เบิ่งครับสวยหลายครับขึ้นมาครับปลอดภัยดีครับพี่น้องครับรถบ่หลายครับ มันเป็นช่วงเทศกาลนะพี่น้องเนาะคันช่วงเทศกาลก็สิคนหลายรถหลายครับตรงนี้ก็ช่วงว่าช่วงเทศกาลครับก็บ่ค่อยหลายครับ ผมถึงที่กิโลเมตรที่133ครับมอเตอร์เวย์ M6 ครับพี่น้องครับเบิ่ง ทางพี่ครับเป็นเขื่อนลำตะคองครับทางพี่ก็จะเป็นภูเขาครับพี่น้องครับ เบิ่งเขื่อนลำตะคองครับแหงคอได้ครับเบิ่งระยะไกลๆพี่น้องครับ เป็นสันดอนขึ้นมาเลยครับพี่น้องครับ ไกลๆครับพี่น้องเบิ่งระยะไกลๆครับผมไม่แน่ใจว่าผมถ่ายกล้องตอนนี้พี่น้องจะเห็นบ่ เพราะว่าบางจุดอาจจะมีที่กั้น barrier ครับกั้น มอง ภาพที่เราอยากจะเห็นบ่ให้เห็นครับ ลุ้นกันครับพี่น้องครับว่าผมจะใช้เวลากี่นาทีครับไปถึงทางโล่งครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นซีชิวหรือว่าปากช่อง ไม่แน่ใจนะครับเนาะเพิ่นจะบังคับให้ลงเองครับเพราะว่าเพิ่นจะกัดไปเลยครับว่าให้เฮาขับไปถึง ตรงที่เพิ่นบ่ให้ไปเนาะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งครับพี่น้องครับบ่นานครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมง53ครับวิ่งมาประมาณ13นาทีแล้วพี่น้องครับที่เฮาวิ่งมาประมาณบ่ายโมง40ครับ หรือ45นาทีครับ หรือว่าเฮาใส่ความเร็ว ใส่เวลาในการวิ่งไวอยู่ครับประมาณ10นาทีครับมาถึงตรงนี้แล้วครับ ถึง ลำตะคองครับ มันก็เพราะว่าไวอยู่ครับคันเฮามาทางปกติมันก็จะบ่ไวปานนี้ครับเพราะว่าทางปกติอาจจะมีการชะลอนะครับเนาะ ชะลอให้รถ วิ่งผ่านวิ่ง บางคันก็วิ่งช้าบางคันก็วิ่งเร็วนะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องชะลอครับแต่ว่าอันนี้เฮาก็บ่ค่อยได้ชะลอพี่น้องครับก็วิ่ง80ถึง100ตลอดเลยครับ อาจจะชะลอก็ต่อเมื่อว่ามีรถคันที่ว่าวิ่งข้างหน้าเพิ่นวิ่งแค่80ครับ สวยงามมากครับพี่น้องครับถนนครับ งามหลายครับพี่น้อง ถนนสวยครับข้างๆทางก็สวยครับ สวยหลายครับ ตอนนี้เรามาลุ้นกันครับพี่น้องว่าเราจะใช้เวลาจักนาทีครับไปถึงจุดหมายจุดที่เราว่าเพิ่นบังคับให้เราลงนะครับเนาะบ่แน่ใจว่าเป็นสีคิ้วหรือว่าปากช่องครับ เราใช้เวลาจักนาทีครับพี่น้องก็จะได้กะ เวลาถูกเวลาพี่น้องเดินทางมากรุงเทพมา ขึ้นสนามบินนะพี่น้องเนาะหา เครื่องบินขึ้นก่อนสิครับพี่น้องก็ได้กะเวลาได้ถูกครับ ขึ้นมอเตอร์เวย์จะใส่ความเร็ว100ใส่เวลาส่ำนี้ครับพี่น้องก็ได้กะเวลาถูกขึ้นเครื่องบินได้ทันครับพี่น้องครับบางท่านเนาะพี่น้องเนาะบางท่านอาจจะ บ่ได้ซีเรียสครับอาจจะไปเรื่อยๆครับเบิ่งวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมก็จะให้เวลาพี่น้องครับว่าเขาใส่เวลา ส่ำนี้เลยครับโดยวิ่งประมาณ80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเขาก็ใส่เวลาส่ำนี้ถึง จุดหมายหม่องลงใส่เวลาจักนาทีครับ หนทางงามครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่น้องที่เขาคอมเมนต์เข้ามาครับขับรถปลอดภัยครับขับปลอดภัยครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับ ผมก็ นี่คันนี้ safety ครับคันนี้ครับวิ่งไล่ทางเลยครับคันนี้ครับเปิดวิ่งช้านะประมาณ60ครับ ช้าครับ ไปเรื่อยครับพี่น้องครับ สวยงามมากครับพี่น้องครับ รถก็ปกติครับไม่ค่อยหลายครับโอ้รถคันนี้แต่งสวยเลยครับสีแดงครับ ใจบ้าเลยครับพี่น้องครับ สวยหลายครับคันนี้ครับ คลิปนี้ผมไม่ได้ตัดต่อด้วยพี่น้องเด้อเอาแบบ ดิบๆเลยพี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เห็นความจริงเลยครับ คลิปนี้ครับ สวยหลายครับพี่น้องครับด้านหน้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าจะตกบ่ทางหน้าครับ สวยงามครับถนนครับ ถนนทางพี่ก็งามครับพี่น้องครับ งามหลายครับทางพี่ก็เป็นภูเขา ล้อมรอบดีหลายพี่น้อง เบิ่งไปนำกันครับเรื่อยๆครับ เมื่อถึงจุดลงครับเพิ่นก็จะมีบอกครับว่า ท่านได้ถึง จุดให้ลง เพิ่นก็จะบอกครับพี่น้องบ่ต้องตกใจครับโอ้อย่าหลงทางเด้ครับขึ้นทางด่วนครับบ่ต้องตกใจครับขึ้นทางด่วนเพิ่นก็ต้องมีป้ายบอกครับว่าให้เฮา ลงหม้องนี้ครับเพิ่นจะบังคับเลยครับเฮาบ่สามารถวิ่งข้ามวิ่งผ่านวิ่งไสไปได้บ่ได้ครับ เฮาก็ไปตาม ลูกศรเพิ่นบอกครับ ขึ้นทางด่วนพี่น้องบ่ต้องตกใจครับว่าจะหลงทางครับ บางท่านอาจจะกลัวหลงทางพี่น้องอาจจะเปิด GPS ได้ครับพี่น้องครับเปิด GPS ไปเรื่อยๆครับ GPS ครับ น้องกี GPS ครับเพื่อนบางท่านอาจจะเอิ้นน้องกีครับ เพิ่นจะบอกหนทางครับแต่ว่าบ่ต้องกลัวครับว่าจะหลงทางครับ เขาจะลงใส่ครับ นี่ครับเพิ่นจะเห็นแล้วครับนี่ครับมีป้ายบอกครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นหม่องลงน่าจะเป็นหม่องลงแหละพี่น้องครับเนี่ย มันเขียนว่าอีก5 กิโลเมตรถึงถนนมิตรภาพทล2ครับ นี่ครับตอนนี้มีป้ายบอกครับพี่น้องครับ นี่ครับแสดงว่าเฮาถึงหม่องลงแล้วครับพี่น้องครับอีก5 กิโลเมตร พอถึงหม่องลงแล้วครับพี่น้องครับ ใช้เวลา1 บ่ายโมง 58 นาทีแล้วครับพี่น้องครับ เฮาขึ้นมาบ่ายโมง 40เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะรีรันเบิ่งใหม่ครับก่อนครับว่าผมมาขึ้นมาบ่ายโมง 45หรือ40ครับ หรือ44ครับผมไม่แน่ใจครับผมตีเอาออกเป็นบ่ายโมง 40เนาะพี่น้องเนาะมันตั้งง่ายดีครับ บ่ายโมง 40ตอนนี้บ่ายโมง 58 นาทีครับ เฮาจะถึงหม่องลงแล้วครับ หม่องลงเฮาสิอยู่หม่องใดแล้วพี่น้องก็จะรับทราบครับมันจะมีป้ายบอกคือเก่าครับพี่น้องครับ มันจะบังคับเฮาไปเรื่อยๆครับ ใกล้แล้วครับพี่น้องครับ ใกล้แล้วครับ ผมวิ่งด้วยความเร็วประมาณ80 ถึง 100พี่น้องครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆครับที่เป็นห่วงครับขับรถนะครับเนาะถ่ายกล้องขับรถนี่ก็เสี่ยงนะครับเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าผมก็ให้ภรรยาครับเป็นผู้ถือให้ครับพี่น้องครับผมก็เป็นผู้พากผู้เว้าครับ ถือให้ผมก็พากเว้าแหละพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ไม่ต้องห่วงครับผมมีผู้ถือกล้องให้เยอะครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เป็นห่วงครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขับรถปลอดภัยครับทุกคนครับ ก็ มิตรภาพที่หวังดีนะครับเนาะอีก3 กิโลเมตรถึงถนนมิตรภาพทร2ครับก็หมายถึงว่าอีก3 กิโลเมตรครับ อาจจะมี เป็นทางบังคับเข้าถนนมิตรภาพด้วยครับ คือถนนบ้านเฮานะครับเนาะก็เป็นถนนมิตรภาพครับ ออกจาก สระบุรีมานะครับเป็นถนนมิตรภาพทั้งหมดเลยครับถนนมิตรภาพขึ้นไปเบิดเลยครับไปหาสายอีสานครับแล้วออกจากสระบุรีไปกรุงเทพครับจะเป็นถนนพหลโยธินครับ ถนนพหลโยธินครับ เนี่ยครับ อีก3 กิโลเมตรครับถึงทร2ครับ ถนนมิตรภาพครับอีก3 กิโลเมตรครับเพิ่นก็จะมีบอกป้ายบอกเป็นระยะระยะจังซี่แหละพี่น้องครับระยะบอกครับเพิ่นบอกให้ลดความเร็วว่าซั่น น่าจะเป็น ห่วงความปลอดภัยนะครับเนาะพี่น้องเนาะลดความเร็วแต่ว่าก็บ่มีสิ่งก่อสร้างนะครับพี่น้องเพิ่นอาจจะติดไว้ เตือนสติครับให้ผู้ขับรถระมัดระวังครับ พี่น้อง เป็นไรพี่น้อง คอมเมนต์มาหาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องได้เห็นหลายๆนะครับ เห็นแต่ประเทศนอกเพิ่น รีวิวให้ คนทางอื่นเบิ่งครับได้ยอดวิวเป็นแสนเป็นล้านครับ ผมเป็นคนประเทศเดียวประเทศตะคองครับสิได้คือเพิ่นบ่ คนลาวมารีวิวครับ คนบ้านตะคองก็ สิได้คือเพิ่นบ่ครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่พี่น้องกดแชร์ให้บ่าวกำธรครับให้เห็นหลายๆครับเฮาใส่ความเร็วส่ำนี้ครับประมาณ80 ถึง 100ครับใส่เวลาตรงนี้มาถึงจุดหมายจุดหมองลงครับใส่เวลาจากนาทีครับอีก500 เมตรถึงถนนมิตรภาพครับอีก500 เมตรเองครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องไม่ต้องห่วงครับว่าเฮาจะหลงทางครับมันจะมีทางบังคับเลี้ยวบังคับหยุดบังคับจอดครับให้เฮาเลี้ยวเข้าถนนมิตรภาพถนนหลักครับพี่น้องครับ นี่ครับอีก500 เมตรพนะพี่น้องครับ เพิ่นก็มีป้ายบอกนะว่าหม้องนี้อยู่หม้องใดเนาะอยู่อำเภอใดนะครับเนาะอยู่สีคิ้วหรือว่าอยู่ปากช่องนะครับเนาะผมคิดว่าบ่ทันถึงปากช่องหรอกพี่น้องครับอยู่แถวๆสีคิ้วพี่น้องครับอยู่แถวสีคิ้ว บ่ทันถึงปากช่องแน่นอน ไปพี่น้องไปนำกันเรื่อยๆครับใกล้ฮอดแล้วครับนี่ครับ จะมีใต้ทางด่วนครับผมก็จะชะลอเหยียบเบรกจักน้อยพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เป็นห่วงครับขับรถปลอดภัยครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ต้องเป็นห่วงครับมีคนถือกล้องให้อยู่ครับถือโทรศัพท์ นี่อยู่ครับนี่ครับจุดบังคับเลี้ยวเพิ่นก็จะมี กลวยครับว่างกันครับเห็นไหมครับว่างกันบ่ให้เฮา ผ่านกลวยไปได้ครับ นี่บังคับเลี้ยวครับบางท่านที่สอบใบขับขี่ต้องตีไฟเลี้ยวนะครับเนาะ นี่ครับ มีกลวยมี barrier แบบ พลาสติกนะพี่น้องเนาะนี่ครับผมว่าน่าจะ สีคิ้วพี่น้องครับขึ้นสีคิ้วพี่น้องครับตรงนี้ครับ ขึ้นสีคิ้วครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่น้องว่าจะมีป้ายบอกว่า นี่ครับเป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์ M6 ครับพี่น้องครับ ไก่ย่างเขาสวนกวางครับอีก3 กิโลเมตรพี่น้องแซ่บหลายตรงนี้ครับเคยไปกินอยู่ครับอุดหนุนเพิ่นอยู่แซ่บครับอีหลีครับเนี่ยเพิ่นสิกรอบๆหวานๆน้ำหอมพี่น้องครับพี่น้องถ้าผ่านมาก็แวะซิมเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับผมจะขึ้นไปนี่ละพี่น้องครับ น่าจะเป็นสีคิวนะพี่น้องเนาะพอเห็นกิโลเมตรบอกเลยว่าตรงไหนครับ ตรงนี้ครับนี่ครับบังคับขึ้นมาถนนมิตรภาพเลยพี่น้องครับ ตรงนี้ครับ ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะชิดสายไปจังหน่อยกันครับพี่น้องเห็น วิวทิวทัศน์ขายของนำทางครับ มีขายผลไม้ครับตรงนี้ครับ นำทางครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ อันใดครับ นี่ครับเป็นร้านผลไม้เต็มเลยครับพี่น้องครับ ร้านผลไม้ขายผลไม้ขายน้อยหน่าครับขายหลายๆอย่างครับ ตรงนี้ครับ เขาใหญ่ด้านหน้าครับ เบิ่งครับเดี๋ยวผมสิเบิ่งป้ายครับว่าเฮาขึ้นไป แต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นสีคิวครับพี่น้องครับหลักกิโลเมตรบ่เห็นบอกเลยครับมันอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนาะหลักกิโลเมตรพี่น้อง สามารถหายากกันน้อยเนาะครับ สาขาอำเภอปากช่องถึงปากช่องพี่น้องครับถึงปากช่องพี่น้องครับว่าเป็นสีเขียวครับถึงปากช่องครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวกำธรขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเป็นพี่น้องที่เขามารับชมครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้บ่าวกำธรด้วยนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับโดยดำตาไหลนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ